ช่วง Good Health Fact
กินป้องกันต่อมลูกหมากโต สังกะสีเป็นแร่ธาตุที่ช่วยสร้างฮอร์โมนเพศชาย พบได้ในเมล็ดฟักทอง อาหารทะเล เช่น หอยนางรม ไลโคพีน เป็นสารในตระกูลแคโรทีนอยด์ มีมากในมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ ฝรั่งขี้นก
เข้าสู่สายตรงสุขภาพนะคะที่คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมได้สดๆก็คือทาง News One นะคะวันอาทิตย์ 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิการวมไปถึงถ้าจะดูย้อนหลังนะคะวันพุธค่ะทางซุปเปอร์บันเทิงที่ True Vision ช่อง 71 หรือ 48 รวมไปถึงกล่องนะคะกล่อง CTH วันพุธ 7 ถึง 8 นาฬิกาเหมือนกันมาต่อกันที่พอรู้แล้วล่ะเริ่มสังเกตอาการการปัสสาวะที่ผิดปกติละนะคะปัสสาวะบ่อยฉี่บ่อยทีนี้พอรู้แล้วจะไปหาคุณหมอละหมอจะมีวิธีการวินิจฉัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็เบื้องต้น อย่างที่เรียนครับเมื่อกี้อาการ
ค่ะ
พอเดินเข้ามาเนี่ยมีอย่างที่ผมเรียนว่าปัสสาวะบ่อยไหมเหมือนปัสสาวะไม่หมด ปัสสาวะลำบากปัสสาวะไม่พุ่ง ตื่นปัสสาวะบ่อยกลางคืนปัสสาวะหยดหยดถ้าเข้ามาพูดอย่างเงี้ยผมเริ่มจะสงสัยละ
ค่ะ อืม
ในเบื้องต้นก็จะซักประวัติก็อย่างที่เรียนนะครับก็การวินิจฉัยขั้นถัดไปก็สงสัยก็ต้องมีการตรวจทางทวารหนักไม่ทราบมีรูปไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ตรวจทางทวารหนักเพราะว่าเขาจะอยู่ใกล้คือสามารถที่จะสอดมือเข้าไปแล้ว
ถูกต้อง
ควานหาเจอได้
จริงๆแล้วมันจะเป็นอวัยวะที่อยู่รอยต่อระหว่างกระเพาะปัสสาวะกับท่อปัสสาวะก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
ตัวมันเองเนี่ยอยู่ด้านหน้าของลำไส้ ใหญ่
อืมค่ะ
นะฮะ
นี่รูปนี้พอจะอธิบายได้ไหมคะอาจารย์
เห็ นสีเขียวๆนั่นก็คือนิ้วมือเวลาแพทย์จะวินิจฉัย
อ๋อด้านซ้ายมือนะคะ
นะครับ ก็จะใช้นิ้วชี้นะฮะนั่นแหละครับนั่นแหละฮะรูปอีกรูปหนึ่งที่ขึ้นมา ก็จะใช้นิ้วชี้เนี่ยสอดเข้าไปที่บริเวณทวารหนัก
ค่ะ
นะครับนอนบนเตียงแล้วก็แพทย์จะใช้นิ้วชี้ในการคลำ
ค่ะ
นะครับก็จะประเมินได้คร่าวๆแล้วอย่างที่ผมเรียนว่า มันจะประมาณ4 คูณ 3 คูณ 2 เป็นลูกบาศก์เราใช้นิ้วคลำรอบๆของต่อมลูกหมากก็จะพอจะ
ค่ะ
ประเมินได้แล้วเอ๊ะขนาดมัน โตขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แล้วอืม
มันเป็นของถ้าอย่างโดยส่วนใหญ่ถ้าแพทย์เองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของศัลยแพทย์ ก็จะ คลำโดยเป็นประจำอยู่แล้วก็จะพอจะทราบขนาดของคน
ค่ะ
ทั่วๆไปอยู่แล้วว่าอยู่ขนาดนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีอาการแล้วได้ คลำได้ตรวจอย่างที่สอดมือเข้าไปเนี่ยมันจะพอประเมินได้แล้วเอ๊ะมันโตขึ้นกว่าปกตินี่นะ
ค่ะ
น่าจะเป็นอาการของต่อมลูกหมาก มากไป
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะคุณหมอคะอาจารย์คะสมมติว่าการโตของมันเนี่ยคือพัฒนาการของอวัยวะเราบางทีมันโตตามวัยใช่ไหมคะ อย่างที่มันโตแบบอย่างต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะหยุดในการโตเมื่อไหร่คือโตไม่ใช่ผิดปกตินะคะแต่เป็นพัฒนาการทางร่างกายอย่างเช่นตัวโตขึ้นแขนขายาวขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้มันเราจะดูยังไงคะว่ามันไม่ใช่โตเพราะว่า เป็นโรคแต่มันคือโตเพราะว่ามันแบบพัฒนาการของร่างกาย
จริงๆแล้ว มันจะมีอย่างที่เรียนว่าตามอายุมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ก็จะมี ในบางกลุ่มคนในบางแพทย์บางท่านก็จะใช้อายุในการประเมินด้วย
อ๋อ
อย่างเช่นว่าถ้า50น่าจะประมาณนี้
อืมอืมอืมซึ่งเด็กๆจะไม่เป็นอยู่แล้วอืม
ใช่ ใช่โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นโรคที่วินิจฉัยในฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงคือ50ขึ้นไป
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วเด็กๆบอกโอ้โหมา บางครั้ง <laughs> เข้ามาบอกว่าผมเป็นต่อมลูกหมากโต
อา
บางทีหมอก็จะสงสัยแล้วบอกหรอ
ค่ะ อา
<laughs> ก็ต้องมานั่งคุยกันละจริงๆแล้วอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้ เพราะ
ซึ่งเคยมีไหมคะที่เป็นที่เด็กเป็นเนี่ยนะคะ
มีฮะมีบ่อย ก็คือคล้ายๆกับว่าเรา เข้ามาบอกว่าปัสสาวะบ่อย
อ๋อหาข้อมูลดีเกิน
อย่างบางทีเนี่ย
<chuckles>
ผู้หญิงเองก็ตาม
ค่ะ
ไม่ทราบบางคนไม่ทราบไม่ได้ ปัสสาวะบ่อยเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะหรือเปล่าต่อมลูกหมากบางคนไม่ทราบ <laughs> ว่าเขาไม่
อ๋อบางทีผู้หญิงคิดว่าตัวเองมีต่อมลูกหมากอ๋อ
ใช่ใช่ฮะคือบางทีก็ถาม
โอ้
หรือว่าบางทีเด็กๆก็บอกว่าเอ๊ะเขาอย่างที่พูดว่ากลุ่มอาการมันมีอยู่3อันแล้วเยอะด้วยแต่ถ้ายิ่งมาด้วยกันทั้งเกือบทั้งหมดนี่ใช่แต่บางคนก็ไปจับเอาประเด็นเดียว
มหัศจรรย์มาก ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
มาในอายุน้อยๆก็บอกว่าปัสสาวะบ่อยหรือเปล่าเขาเป็นต่อมลูกหมาก
อ๋อแต่อันนี้คือตัดไปได้เลยว่าถ้าอายุน้อยนี่ไม่มีทางเป็นแน่นอนใช่ไหมคะอ๋อ
ปัสสาวะไม่ออก โดยส่วนใหญ่ ก็จะไม่เป็นละ
อา
นะฮะ
โอเค
ก็ประเมินตามอายุละว่าขนาดเท่านี้อายุเท่านี้ก็น่าจะเป็นขนาดเท่านี้ยิ่งถ้าอายุเยอะๆเราคลำได้ยิ่งมากจริงๆก็จะมีการประเมินมากกว่านี้อย่างที่เรียนพอเสร็จปุ๊บเราคลำอาจจะเพิ่มเติมวินิจฉัยเพิ่มเติม
ค่ะ
มีการอัลตราซาวด์ด้วย
อา
อัลตราซาวด์นี้ข้อดีนะปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือดีมากไม่ทราบมีรูปไหม
คุณหมอต้องไปส่องอย่างงี้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้ทำผ่าตัดแล้วเดี๋ยว
อ๋อ
ขอรูปอื่นได้ไหม
ทีนี้เดี๋ยวเราวกกลับมาวินิจฉัยนิดนึงพอดีขัดจังหวะคุณหมอต้องขออภัยหนึ่งก็คือคลำใช้นิ้วมือคลำเข้าไป
ได้ ใช่
ถ้าสมมติว่ามันโตผิดปกติก็คือโตกว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ
4 คูณ 3 คูณ 2.5 หรือแพทย์บางท่านก็จะใช้บอกว่าในคนไทยเนี่ย ถ้าประเมินคร่าวๆบอกจะอยู่ประมาณ 20-30 กรัม ถ้าเป็นคนชิน
อืม ค่ะ
หมายความว่าจับของ 20-30 กรัมบ่อยๆอย่างแพทย์เนี่ยชินอยู่แล้วเพราะว่าแพทย์จะรู้กับคลำอยู่เป็นเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคนเนี่ย
ค่ะ
แต่อย่างบางคนก็บอกว่าอยากรู้ขนาดตัวเองแต่เราล้วงก้นตัวเองไม่ได้อยู่ละก็อยากรู้ก็คือประมาณ
ไปคลำเอง อ๋อ
20-30 กรัม
ค่ะ
จับของเนี้ยเราจับเนี่ยขนาดของต่อมลูกหมากที่ปกติ
อื ม ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะ มันใหญ่กว่าปกติหรือในเครื่องมือวินิจฉัยอีกอันหนึ่งก็คือ อัลตราซาวด์ ณปัจจุบันมี
อืม
check up แล้วก็ตรวจอัลตราซาวด์ดูทั้งทางหน้าท้องและถ้าพิเศษไปกว่านั้นนะปัจจุบันมีเครื่องมือคือดูทางทวารหนัก เขาจะส่องเข้าไปแล้วดูอันนี้แน่นอนเลยวัดขนาดออกมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้เรียนว่า4 คูณ 3 คูณ 2ถ้าวัดโอ้โหนี่ออกมา5เซนแล้วนะ
ค่ะ อืม
นี่6เซนแล้ว
ค่ะ
หรือ สามารถประเมินออกมาเป็นกรัมได้เลยเดี๋ยวนี้เครื่องมือที่
อา
อัลตราซาวด์วัดปุ๊บปั๊บออกมาเนี่ยต่อมลูกหมากขนาด60กรัมโอ้ยอย่างนี้โตละ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เครื่องมือขั้นถัดไป
ค่ะ
ในการวินิจฉัยขั้นถัดเขาก็บอกว่าอาจจะมีบางคนก็ดูนอกจากอัลตราซาวด์แล้วเขาก็จะดูผลเลือดด้วย
อืม
ตัวหนึ่งก็คือที่นิยมนะปัจจุบันก็คือ PSA
ค่ะ
ที่อาจจะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะฮะจริงๆตัวนี้เป็นสารที่สร้างจากตัวต่อมลูกหมาก ก็จะเป็นสารชนิดหนึ่งเขาก็จะตรวจตัวนี้เวลาบางคนบอกว่าอย่างแพทย์บางท่านรับทราบอย่างแพทย์ทางเดินปัสสาวะเองอาจจะใช้ตัวนี้ประเมินด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าสูง
อืม
ในกรณีสูงเกิน 1.5 อะไรเงี้ยก็น่าสงสัยแล้วว่าน่าจะมีการโตของต่อมลูกหมากรวมด้วยจริงๆตัวนี้มากไปกว่านั้นเนี่ยสารที่ผลิตตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
PSA เนี่ย
ค่ะ
มันเอามาใช้ประเมินในเรื่องของมะเร็งด้วย
อืมก็อาจจะตรวจเผื่อไปด้วยก็ได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ดีนะปัจจุบันเราใช้เยอะเพราะยิ่งถ้ามีเนื้องอกมีเซลล์
ค่ะ
active เขาเรียกตัวกระตุ้นเยอะ ยิ่งตัวเนื้องอกเนื้อร้าย
ค่ะ
ค่านี้มันจะสูงสูงมากสูงเร็วเลย
อื
แต่บางทีต่อมลูกหมาก
ม
ก็เลียนแบบเหมือนกันก็เขาก็โตนี่เขาก็เป็นตัวเนื้อตัวหนึ่งอาจจะไม่ใช่เนื้อร้ายแต่เขาก็ไปทำค่านี้สูงเหมือนกัน
ค่ะ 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 อืมอันนี้ก็คือเบื้องต้นของการวินิจฉัย
ใช่ครับ
พอวินิจฉัยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีความรุนแรงของโรคตามมาไหมคะ เวลาที่เราจะรักษาอะค่ะว่าโอ้เป็นมากเป็นน้อยแล้วนะนี่โอ้โฮรักษายากนะอะไรเงี้ยมันมีเหมือนแบบโรคอื่นไหมคะที่มีขั้นของความรุนแรง
มีครับมี
ค่ะ
เบื้องต้นก็พอเราเอามือไปอุดอย่างที่เมื่อกี้เรียนคิดง่ายๆเลย วันหนึ่งก็จะไม่ออกละ พออุดมันนานๆใช
อืม เพราะปัสสาวะไม่ออกอ่ืม
เมื่อปัสสาวะไม่ออกคราวนี้โอ้โหลำบากละ
ค่ะ
คนเราเนี่ยโดยปกติเราก็ต้องปัสสาวะในแต่ละวันถ้ามันไม่ออกก็ปวดท้อง
ค่ะ
นะที่สิ่งที่ตามมาเริ่มขั้นแรกอึดอัดไม่สบายท้อง สิ่งตามมาคือ เหมือนกับตอนนี้เราเก็บฉี่ไว้นานละเก็บปัสสาวะไว้นานละพอเก็บไว้นานก็จะเริ่มอักเสบละคราวนี้ของจริงมาละปัสสาวะแสบขัดมาละ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ อืม
จนบางคนพอมันอักเสบนานเข้ามีเส้นเลือดก็จะเลือดออกละ
อ
โอ้ปัสสาวะเป็นืเลือดมา
ม
โอ้น่ากลัวละเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนบางครั้ง อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเลือดออกแต่อักเสบบ่อยๆแต่ไม่สนใจ
อืม
เราให้กับว่าปล่อยไว้ก่อน
ไม่อยากไปหาหมอกลัวไม่อยากรู้ความจริงฉันอาจจะเป็นมากกว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่อยากไปหาหมอกลัว จริง ถูกต้องบอกว่าแบบแค่บอกว่าปัสสาวะบ่อยตามวัยนะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าห้องน้ำได้ห้องน้ำอยู่ใกล้บ้านสร้างห้องน้ำไม่ไกล
อืม ค่ะ
หรือเข้าห้องน้ำตามห้างอย่างเงี้ยก็ปล่อยไว้อีกกลายเป็นพอมันอักเสบนานๆเข้า ผนังเริ่มหนาผนังเริ่มหนาเริ่ม มีนิ่วไปขังละ
อืม
กลายเป็นนิ่วขึ้นมาอีก
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นิ่วละ
อา
นิ่วมาอีกหนาขึ้นอีกหนาขึ้นอีก กลายเป็นหนาตัวมากจนความดันมันสูง
อืมค่ะ
ความดันกระเพาะสูง
ค่ะ
ปัสสาวะลงมาไม่ได้กลายเป็น
ค่ะ
เหมือน ท่อไตหรือไตโดนอุด
อ๋อค่ะ
ไตวายตามขึ้นมาอีก
โอ้โฮอันนี้ล่ะเรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่เลยเพราะไตนี่ โดยส่วนใหญ่แล้ว เราต้องรักษาไม่ให้เสียเพราะถ้าเสียแล้วเอาคืนยากละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเอาคืนได้เร็วก็จะฟื้นแต่ถ้าเราเจอได้ช้า ค่อยๆเป็นภัยเงียบ เสียแล้วเสียเลยอันนี้อันตรายละ
ค่ะ ค่ะเคยมีเคสแบบว่าดื้อๆไม่ยอมมาแล้วถึงขั้นไตวายไหม
ครับ มีฮะบ่อยเลยแหละผมจะพูดว่าบ่อยเลยเพราะว่าคนไทยบางทีเราหนึ่ง ไม่ค่อย คือ คนไทยเราณปัจจุบันเดี๋ยวนี้ไป สนใจในเรื่องพวกนี้น้อยลงในตัวเองนะฮะสองก็คือบางทีอย่างที่บอกว่าเหมือนเป็นอาการเล็กน้อยแล้วไม่สนใจมากละ
ค่ะ อืม
คิดว่าไม่เป็นอะไรไม่ค่อยมาตรวจเช็ค
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยไว้จนสุดท้าย เป็นอย่างที่บอกเป็นทุกครบทุกอันผมเจอหมดทุกอัน
อืม
ในคนไทย
ค่ะ
ไตวายนี่ส่วนใหญ่ คนไทยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเบาหวานกับความดันก็จะคู่กันอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นตัวส่งเสริมให้ไตทำงานหนักอยู่แล้ว
ค่ะ
มีแนวโน้มจะแย่อยู่แล้วยิ่งพอมาเราละเลยตรงนี้ไปอีกมีตัวเสริมมาอีกมาเขกหัวเพิ่มแน่นอนเลย
ค่ะ
มันไปเร็วแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าบางคนอาจจะยังไม่เป็นล่ะแต่ทีนี้สมมติว่าถ้าอยากจะตรวจนี่ได้ไหมหมายถึงว่าพอถึงเกณฑ์อายุเท่านี้เท่านี้เนี่ยต้องไปตรวจดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจว่าจะไม่เป็นถ้าคุณหมอจะแนะนำเนี่ยก็คือควรจะไปตรวจในช่วงอายุเท่าไหร่แล้วความถี่ในการตรวจนี่ต้องยังไงบ้างอะคะ
ครับจริงๆแล้วถ้าไม่มีอาการชัดเจนก็อย่างที่เรียนว่า50 ปีเนี่ยควรจะเริ่มแล้วเพราะเป็นช่วงระดับฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยน
ค่ะ
นะฮะก็ควรจะเริ่ม ขั้นแรกแม้ว่าไม่มีอาการ ถ้าจะปรึกษาหมอยินดีครับก็คือจริงๆแล้วอาจจะมีแบบสอบถามหรือจริงๆแล้วเราหาเดี๋ยวนี้นะปัจจุบันมีเครื่องมือทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ อืม
ถ้าเราสนใจสักนิดนึงจริงๆแล้วปัจจุบันเขาจะมีแบบสอบถามบางอย่าง
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นสกอร์ ให้เราติ๊กติ๊กติ๊ก
อื
แล้วก็เป็นอาการ
ม
ถ้าได้คะแนนต่ำๆอาจจะไม่เป็นไรเราอาจจะไม่ต้องไปทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าไปดาวน์โหลดมาแล้วโอ้โหคะแนนเราสูงจังเลยอาการเราเยอะอย่างที่คุณหมอเรียนเมื่อกี้ว่าโอ้ปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยอาการเต็มไปหมดไอ้อย่างนั้นนะ
ค่ะ
รีบมาตรวจดีกว่าเราอาจจะต้องรีบป้องกันแล้วจะทำให้ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะก็ถ้าถามแนะนำก็คืออายุตั้งแต่50มันจะเป็นช่วงวัยที่
ค่ะ อา
ทีนี้ ต่อไปแล้วอ้าวถ้าสมมุติว่าดีปกติสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นในกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
หมอนัดอยู่แล้ว
อา
เพราะว่าเราต้องเริ่ม คุยกันแล้วว่าเราจะ ต้องทำอะไร
ค่ะ
ปฏิบัติตัว หรือให้ยาหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ซึ่งหมอจะนัดละอันนั้นจะกลุ่มที่เป็นแต่บางกลุ่มที่บอกว่าไม่มีอาการอะไรเลยแต่
ค่ะ อา
แนวโน้ม อ่ะมันก็มีวิธีปฏิบัติตัว
อาทีนี้ถ้าสมมติวิธีปฏิบัติตัวเดี๋ยวอาจจะเป็นช่วงหน้า
ใช่
ขอมาที่รักษาเลยแล้วกันค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
สมมุติว่าถ้าป่วยขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะคะ ไปรักษามันมีวิธีการรักษายังไงคะ
โอ้โหเยอะเลย
หายไหมคะรักษาหายขาดไหมคะ
เรื่องเริ่มเอาสั้นๆแล้วกันจริงๆต่อมลูกหมากโรคเยอะผมเลยพูดเยอะมาก
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะมีข้อมูลเยอะชอบค่ะอืม
ใช่ใช่ก็เบื้องต้นก็คือในขั้นแรกก็ประคับประคองหลีกเลี่ยงปัจจัยก่อน
ค่ะ
นะก็ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นเราลดการอักเสบเราอย่าไปกั้นสิใช่ไหมอันนี้อันแรกนะอันนี้หลีกเลี่ยงหรือพยายามกินน้ำเยอะๆอย่างที่บอกแล้วอย่าไปอั้นปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ประคับประคองก่อนนะถ้าเราเริ่มแบบยังไม่อยากไปหาหมอ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงของบางอย่างเช่น อย่างที่เมื่อกี้เรียนแอลกอฮอล์กาแฟบุหรี่อะไรเงี้ยมันไปกระตุ้นทั้งหมดอะพวกนี้จะปัสสาวะบ่อย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าประคับประคองไม่ดีการรักษาขั้นถัดก็ถ้าคุณหมอซักประวัติอย่างผมเองหรือว่าคุณหมอท่านอื่นๆ โอ้สงสัยละ
ค่ะ
น่าสงสัยก็จะมีการ ให้ยา
อืม
นะปัจจุบันมียาหลายรูปแบบหลายเยอะมากในท้องตลาดก็ยาแต่ละตัวในประเทศไทยนะปัจจุบันโอ้โหประสิทธิภาพดีทุกตัว
ค่ะ เป็นยาทานเหรอคะ
ใช่ครับเป็นยาทานเราใช้รับประทานก่อนในช่วงแรก
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูว่า แนวโน้มคนไข้โอ้เขาจะมองกันที่ว่าพอทานแล้วสบายขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโอไปแนวโน้มนี้ก็จะทานยาได้
ทานเพื่อให้มันยุบลงเหรอคะ
ณปัจจุบันเนี้ยมันจะมียา2กลุ่ม
รักษาเพื่อให้มันยุบลง ค่ะ
หลักๆใหญ่
ค่ะ
จริงๆเราพูดว่า3ดีกว่า อัน2กลุ่มแรกในกลุ่มแรกก็คือในกลุ่มของ จริงๆแล้วมันเป็นอนุพันธ์ของยาความดัน
ค่ะ
มันจะไปลดความดันเวลาอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปบอกว่าถ้าความดันในต่อมลูกหมากมันสูงด้วย
ค่ะ
ปัสสาวะก็จะลำบากตัวนี้จะไปลดความดันต่อมลูกหมากในกลุ่มแรก
อืม อ๋อค่ะ
อย่างที่2ก็คือตัวที่ยุบมีณ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันแต่ว่าต้องมาคุยกันก่อนเพราะตัวยุบมีผลข้างเคียงบางอย่าง
อืม
นะ อีกกลุ่มหนึ่งในยาก็คือสมุนไพร
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีออกมาแต่ทางการแพทย์เนี่ยยังต้องใช้เวลาในการพิสูจน์อีกพอสมควรเพราะจริงๆแล้วเราหวังผลที่ดีที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าสมุนไพรบางทีบอกยาก
อืม
เพราะว่าบางทีสมุนไพรไทยอย่างเนี้ยจริงๆของดี
ค่ะ
ของที่ดี วิชาการแพทย์นะปัจจุบันในโลกปัจจุบันนับถือเลยว่าของดีแต่
ค่ะ ค่ะ
ต้องดูว่าจริงๆแล้วก็ในของดีนั้นนะมีของดีทั้งหมดหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามีของดีแล้วของไม่ดี
ค่ะ
หรือของดีเนี่ยใช้ได้นานเท่าไหร่อันนี้ต้องมาดู
ค่ะ
แต่ในแนวโน้มปัจจุบันใช้ได้ดีก
อืม
็มียาสมุนไพรด้วยก็มี
ค่ะเอ๊ะมันมีวิธีการรักษาแบบถึงขั้นต้องใช้เลเซอร์อะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะผ่าตตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไห้มคะ
โอ นี่ฮะดีเลยนี่นะครับแต่ตามรูปเลยเนี่ยจะเห็นไฟแดงๆนั่นก็คือเลเซอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะใช้ตัวสีน้ำเงินสายใสๆนะเขาเป็นสายสำหรับยิงเลเซอร์นะ
ค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันเดี๋ยวนี้มีเลเซอร์เข้ามาใช้
เราจะผ่าตัดเพื่ออะไรคะวัตถุประสงค์ในการรักษาโดยใช้เลเซอร์อะค่ะเพื่อให้อะไรคะ
โดยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่เรียนว่าต่อมลูกหมากพอมันโตปุ๊บพอโตเข้ามาเบียดบังท่อปัสสาวะเราปัสสาวะไม่ได้
ค่ะ
นะเมื่อมันมาบังเราทำยังไงอะเราไปตัดมันอันนี้ใช้ไฟฟ้า เราไปตัดไอ้ที่มันขวางอะออก
อืม อ๋อค่ะ
ก็คือโตใช่ไหมขวางใช่ไหม
อา ค่ะ
ก็เปิดมันออก
อ๋อค่ะ
ก็คือเราไปตัดเนี่ยจะสังเกตว่าเอ๊ะอย่างในวิดีโอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก้อนยื่นๆเห็นไหมจะสังเกตตอนแรกๆเนี่ยมันจะยื่นเข้าไปนี่อันนี้เป็นไฟฟ้า
อ๋อนี่ๆๆเลเซอร์นี่ อ๋อๆๆค่ะปึ๊บโอ้โฮ
นะ เห็นไหมตัดเหมือนตัดเนื้อเลยตัดเนย
มันง่ายขนาดนั้นเลยนะคะอืม
ดูเหมือนง่ายแต่อันนี้ณปัจจุบันนี้มันผ่านเครื่องมือมาจนดีมากแล้ว
โอ้แล้วเลือดไม่ออกเลยเหรอคะน่ะ
อันนี้เป็นเครื่องมือสมัยใหม่ล่าสุด
อันนี้มันเร็วอยู่ โอ้โฮนี่เจ้าพระยาก็ใช้แบบนี้ด้วยใช่ไหมคะอืม
อันนี้ ใช่ใช่เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ปลอดภัยกับคนไข้แล้ว
ค่ะ โอ้โฮเฉือน
พูดได้ว่าเดี๋ยวนี้ โรงพยาบาลเกือบทุกโรงพยาบาลยอมลงทุนเพราะมันปลอดภัยเลือดไม่ออกเลยสังเกต
ค่ะ อา
นะแต่ก่อนจะเลือดออกเยอะ
ก็เฉือนออก อืม
คือใช้ไฟฟ้าไปขูดมัน ทำให้ทางออกมันเปิด
ขูดๆอา
คราวนี้ปัสสาวะง่ายละ
ค่ะ
โอเคคนไข้ก็ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อกี้เรียนก็มีเลเซอร์หลักการเดียวกันทำคล้ายๆกันส่องกล้องแล้วเข้าไปขูดเนี่ยให้ยุบแต่เป็นสายอย่างเมื่อกี้เรียนเป็นแสงเป็นสาย
อา ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหัวตุ่มเหมือนบดถนนเลยอันนี้
อา
เห็นไหมฮะ
ตุ๊ดๆๆๆอืมอ๋อเผาเลเซอร์ใช้หลักการในการเผา
ไปเผามันแล้วมันก็จะยุบลง เหมือนกันจะคล้ายๆตัวนี้แหละก็คือจะเป็นไฟเป็นแสงอย่างเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเจาะมันก็จะฟื้
อื
ยุบไปเลย
ม ค่ะให้ทางเดินของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยสามารถที่จะ
มีช่องทาง
เป็นปกติมีช่องทางนะคะหลักการเดียวกันเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาถึงคำถามกันบ้างนะคะคุณผู้ชมส่งกันมาได้026294433นะคะเรื่องของ
ใช่
เรื่องราวของ ต่อมลูกหมากโตนะคะผู้หญิงผู้ชายก็ส่งมาได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาตอบคำถามกันค่ะ